ย่างเงือกมัน ย่างอันนั้นมันนะริมฝีปากมันน่ะ ย่างแล้วก็สิไปหั่นไปหั่นแล้วมากินแซ่บแซ่บนำกันพี่น้องมา มาสบายดี พี่น้องมาสู่ทุกคนมามากินด้วยกันมาหลังจากเราอันนั้นแล้วแล้วเราย่างเนื้อสุกแล้วพี่น้องอันนี้มันนะกระดูกเงือกมัน ริมฝีปากมันมา มาซอยกินด้วยกันซอยกินเท่าละตอนนี้นะ จุ่มเจียวเพี้ยวขม มา กินแล้วก็แซ่บดีฮะ